เหลืออีก สิบห้า วันค่ะ คุณผู้ชมคะ ก็จะหมดปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม แล้วนะคะ ปีนี้เป็นปีที่เราเผชิญกับสถานการณ์โควิดกันต้องบอกว่าตลอดทั้งปีเลย เพราะฉะนั้นบางประเทศที่สถานการณ์โควิดยังแย่อยู่นะคะ อย่างต่างประเทศเองเนี่ยก็มีข่าวเรื่องของการยังล็อกดาวน์กันอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นการเฉลิมฉลองในช่วงเทศกาลปีใหม่นะคะ ถ้าเป็นประเทศที่กำลังเจอการระบาดโควิดหนักๆเนี่ยรัฐบาลเขาต้องประกาศยกเลิกการเฉลิมฉลองไปเลยนะคะ ส่วนในประเทศไทยของเราถึงแม้ตอนนี้จะเริ่มมีข่าวคราวผู้ติดเชื้อเกิดขึ้นบ้าง บางวันแต่ว่ารัฐบาลก็ยังคงเดินหน้านะคะ ถ้าเราอยากจะมีการจัดงานเคาท์ดาวน์ปีใหม่ ท่านนายกรัฐมนตรีบอกว่าสามารถที่จะทำได้นะคะ เพียงแต่ว่าจะต้องมีการดูแลแล้วก็วางมาตรการเพื่อให้ป้องกันสถานการณ์โควิดกันอยู่นะคะ โดยล่าสุดค่ะพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ให้สัมภาษณ์เอาไว้เมื่อวานนี้นะคะย้ำถึงการจัดกิจกรรมต่างๆที่มีคนมาร่วมเป็นจำนวนมาก ช่วงนี้ก็มีข่าวหลายเรื่องนะคะ อย่างกรณีของ Big Mountain เป็นต้น ท่านนายกก็บอกว่าต้องทำตามกติกา สิ่งสำคัญที่สุดคือการป้องกันไม่ให้เกิดการระบาด เพราะถ้าหากว่ามีการแพร่ระบาดในกรุงเทพเนี่ยมันจะหนักค่ะ ต้องไปดูว่าแต่ละงานเนี่ยจะมีมาตรการอย่างไร ถ้าทุกฝ่ายเตรียมพร้อมมีเจ้าหน้าที่ควบคุมดูแล อันนี้ไม่มีปัญหานะคะ นายกรัฐมนตรียอมรับนะคะว่ามีความกังวล เพราะไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้น แต่ถ้าหากว่าจำเป็นทุกอย่างก็ต้องกลับไปชัตดาวน์ใหม่ทั้งหมด ฉะนั้นทุกคนต้องช่วยกันนะคะ ย้ำว่าการใช้พรกฉุกเฉินต้องใช้ในสิ่งที่จำเป็นนะคะ นี่คือมุมมองของท่านนายกค่ะ แปลว่าจัดงานได้แต่ต้องมีมาตรการในการรับมือกับโควิดด้วย ขณะที่รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะคะ มาดูทางฝั่งคุณอนุทินชาญวีรกูลกันบ้างยืนยันเหมือนกันว่าช่วงปีใหม่จัดงานรื่นเริงได้ แต่ต้องขออนุญาต แล้วก็เสนอแผนมาตรการป้องกันโควิด ให้กับคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดพิจารณาด้วย หากมีการขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ต้องมีใบอนุญาตขายจากกรมสรรพสามิต การจัดงานต้องปฏิบัติตามมาตรการที่เสนอ ต้องมีการคัดกรองวัดไข้ สวมหน้ากากอนามัย แล้วก็ต้องเว้นระยะห่างนะคะ ต้องมีการลงทะเบียนแอปไทยชนะถ้าหากพบว่าไม่ดำเนินการตามมาตรการ ก็จะต้องมีการสั่งระงับการจัดงานด้วยเหมือนกัน นอกจากนี้นะคะ แนวทางในการควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในช่วงเทศกาลปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยเน้นรณรงค์ขับไม่ดื่ม ดื่มไม่ขับนะคะ เข้มงวดในสามมาตรการคือ ห้ามขายให้กับผู้มีอายุต่ำกว่า ยี่สิบ ปีบริบูรณ์ ห้ามขายในลักษณะการลดแลกแจกแถมชิงโชคแล้วก็ห้ามขาย ห้ามขายโฆษณาเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ที่แสดงชื่อหรือเครื่องหมายที่เป็นการอวดอ้างสรรพคุณ หรือว่าชักจูงให้ดื่มแบบนี้ทำไม่ได้นะคะ นี่คือแนวทางในการรณรงค์ที่จะลดเรื่องของแอลกอฮอล์ค่ะ โดยจะมีการตั้งด่านชุมชนนะคะ ให้อสมเนี่ยประเมิน แล้วก็คัดกรองคนเมาเบื้องต้น เพื่อสกัดกั้นผู้ดื่มในชุมชน ไม่ให้ขับขี่พาหนะต่างๆ ถ้าหากเกิดอุบัติเหตุก็จะมีการตรวจวัดระดับแอลกอฮอล์ในเลือดของผู้ขับขี่ทุกราย หากเป็นเด็กและเยาวชนดื่มแล้วขับ ก็จะเอาผิดถึงคนที่ขายให้กับเด็กด้วยนะคะ รวมไปถึงนำไปสู่การคุมประพฤติแล้วก็บำบัดรักษาตามที่ศาลนั้นมีคำสั่งออกมา อันนี้เป็นกรณีของเด็กแล้วก็เยาวชนนะคะ โดยตอนนี้ค่ะก็มีรายงานว่าจังหวัดต่างๆ เริ่มวางมาตรการที่จะรับนักท่องเที่ยวแล้วเหมือนกันนะคะ เพราะเหลือเวลาอีกแค่ สิบห้า วันเท่านั้นเองนะคะ แล้วบางคนนี้ก็อาจจะลาพักร้อนก่อนจะถึงเทศกาลปีใหม่แบบนี้ก็เป็นไปได้ ทางคุณชัยธวัฒน์เนียมสิริค่ะ ไปดูที่จังหวัดเลยนะคะ ผู้ว่าจังหวัดเลยเนี่ยบอกว่าวันหยุดยาวช่วงที่ผ่านมา สี่ วันคือ สิบถึงสิบสาม ธันวาคมที่ผ่านมา จังหวัดเลยเนี่ยมีนักท่องเที่ยวหลายแห่ง มีแหล่งท่องเที่ยวหลายแห่งนะคะ ที่ได้รับความนิยมจากนักท่องเที่ยว ทั้งเชียงคาน ภูเรือ ภูกระดึงค่ะ ที่เลยเนี่ยเขาประเมินกันนะคะว่า ห้องพักโรงแรมรีสอร์ทภาพรวมทั้งจังหวัดเนี่ยน่าจะมีคนเข้าพักประมาณ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มีนักท่องเที่ยวประมาณ หกหมื่นสองพัน ถึง หกหมื่นห้าพัน คนนะคะ เม็ดเงินสะพัดอยู่ประมาณ เก้าสิบ ถึง เก้าสิบห้า ล้านบาทนะคะ ส่วนการร้องเรียนจากนักท่องเที่ยวเรื่องความไม่สะดวก ความไม่เป็นธรรมทั้งเรื่องราคาที่พัก ราคาอาหาร ทางจังหวัดเขาก็ได้มีการลงมือปฏิบัติการทันทีค่ะ มีการประกาศแล้วก็ติดป้ายพร้อมเบอร์โทรให้นักท่องเที่ยวแจ้งเบาะแสเข้ามา ก็สามารถแก้ปัญหาให้นักท่องเที่ยวได้ สามารถจัดระเบียบแล้วก็นำหลักการปฏิบัติลงไปสู่ชุมชนการท่องเที่ยวได้เพิ่มมากขึ้นนะคะ สามารถทำได้ดีกว่าเดิมหลายจุดเลยนะคะ แต่ว่าเรื่องร้องเรียนจากนักท่องเที่ยวเนี่ยจำเป็นต้องมีการแก้ไขระยะยาวด้วยค่ะ ทางจังหวัดเลยนะคะ วันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคมนี้ก็เลยมีการนัดประชุมกับผู้ประกอบการทั้งที่พักร้านอาหารมาพบปะกันแล้วก็จะได้ทำความเข้าใจนะคะ โดยเฉพาะที่อำเภอเชียงคาน ตอนนี้บอกว่ามีการเตรียมรับนักท่องเที่ยวอีกครั้งในช่วงวันหยุดปีใหม่นี้ โดยเฉพาะมาตรการคุมเข้มโควิด สิบเก้า ที่ต้องรักษาพื้นที่ไม่ให้เกิดการแพร่ระบาดเพิ่มมากขึ้นค่ะ